เธอนะแม่เกี่ยวโยนโยน เกี่ยว เธอนะแม่เกี่ยวจะมัวชะแง เลี้ยว
เพราะอยากให้การแสดงพื้นบ้านได้ไปต่อค่ะ ครูสุเทพอ่อนสะอาด หัวหน้าคณะสุเทพลูกสุพรรณจึงรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งเลยนะคะ ที่มีงานเข้ามา แม้ว่ากลางปีที่ผ่านมาอีเวนต์ดูจะคึกคัก แต่ในสายการแสดงพื้นบ้านถือว่ายังไม่มากเท่าเมื่อก่อนค่ะ พอมีติดต่อเข้ามาก็อยากจะทำโชว์กันให้สุดฝีมือนะคะอย่างครั้งนี้ค่ะเป็นการขึ้นเวทีงานสมโภช สองร้อยสิบห้า ปี วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารนะคะนำการแสดงพื้นบ้านชุดขับร้องเพลงท้องทุ่งเกี่ยวข้าวเต้นกำรำเคียวเพลงสงฟางมาสร้างความรื่นเริงให้กับคนเมืองบนเวทีค่ะแต่เบื้องหลังสีสันและเสียงหัวเราะค่ะครูสุเทพเล่าว่าครั้งนี้ถือเป็นการรวมตัวของศิลปินพื้นบ้านอีกครั้งในรอบหลายปีที่ยากมากๆเพราะว่านักแสดงหลายคนเขาหายไปจากสารบบค่ะจ้างงานไม่ได้เพราะว่าอะไรไม่มีเครื่องมือในการทำมาหากินนะคะเนื่องจากช่วงที่ผ่านมาบางคนขายอุปกรณ์รวมถึงชุดที่เคยใส่ใส่ในการแสดงไปแล้วนะคะจึงยากที่จะหวนคืนสู่บรรยากาศเดิมๆศิลปะการแสดงพื้นบ้านจึงถือว่าหาชมได้ยากขึ้นค่ะ ส่วนที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นการแสดงจากคณะไก่แก้วการละครค่ะตีโจทย์โชว์ใหม่ๆให้เหมาะกับงานอยู่เสมอเพราะครูไก่สุรัตน์จงดาคิดเสมอนะคะว่านาฏศิลป์ไทยถือเป็นศิลปะการแสดงที่ควรอนุรักษ์และต่อยอดแถมในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า พอไม่มีงานแสดงมานานช่วงนั้นแหละค่ะหลายคณะเลยเขา create โชว์นะคะทั้งเรื่องของบทเสื้อผ้าหน้าผมกันขึ้นใหม่เป็นวิกฤตที่เกิดโอกาสให้การแสดงวัฒนธรรมได้พัฒนาโดยเฉพาะนะคะไปเห็นในเรื่องของสายหมอลำค่ะเขาบอกว่าชัดเจนเลยเปลี่ยนแปลงทั้งรูปแบบเวทีโชว์สุดอลังการจนทำให้หมอลำหลายแห่งก็มีงานมีกระแสกันไปค่ะ
คนเยอะเพราะคนไม่ได้ดูการแสดงมาสองสามปี เหมือนโขนมูลที่ศิลปาชีพที่ครูทำอ่ะเห็นไหมว่าคนแน่นทุกรอบเพราะคนบอกโอ๊ยไม่ได้ดูอยากจะดูคือศิลปะมันจรรโลงใจ ทุกคนมันคิดคิดถึงไงคือศิลปะต้องบอกเป็นสิ่งบันเทิงใจเป็นสิ่งจรรโลงใจ
นักแสดงหลายท่านหลายท่านที่เป็นครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆก็เสียชีวิตไปบ้างแล้วก็มีครับแต่พวกเราก็มีการสืบทอด โดยเฉพาะเด็กรุ่นหลังๆรุ่นผมก็จะมีลูกศิษย์อีกหลายๆรุ่นที่ยังมีการสอนมีการเรียนกันอยู่ เอ่ออยากจะบอกว่าเราไม่ได้หยุดนิ่งนะครับในการการสอนของเราเราจะใช้การสอนแบบออนไลน์ มีการจัดโครงการเงาเสียงครูต่างๆที่ ที่คือครูที่เสียชีวิตไปแล้วหรือยังมีชีวิตอยู่เนี่ยให้เด็กๆเยาวชนเนี่ยที่มีความสนใจเรื่องเพลงพื้นบ้านเนี่ยมาหัดโดยเฉพาะเป็นเงาเสียงแล้วก็อัดคลิปส่งวิดีโอมาให้เราตรวจ
เพราะอัดอั้นกันมานานนะคะ ก็เกิดทั้งการแสดงรูปแบบใหม่พร้อมๆกับศิลปินรุ่นใหม่ๆด้วยค่ะ แต่ต้นเดือนมกราคมนี้อย่างที่ทราบกันว่าจีนแผ่นดินใหญ่จะเปิดประเทศครั้งแรก และดูเหมือนนะคะ จะมีการจองทัวร์ในเมืองท่องเที่ยวในประเทศเต็มกันไปหลายที่ อาจจะมีความเป็นห่วงบ้างนะคะ เรื่องของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในจีนที่เพิ่มสูงขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมาแต่สำหรับครูไก่เขามองว่าตรงนี้ต้องเป็นเรื่องน่ายินดีแล้วล่ะค่ะ เพราะว่านักท่องเที่ยวจีนส่วนใหญ่ชื่นชอบในวัฒนธรรมไทยอยู่แล้ว ทั้งการแสดงมหรสพ อาหารการกิน การท่องเที่ยวธรรมชาตินะคะ จึงไม่คิดว่าจะต้องกังวลอะไรมาก และถือว่าเป็นจังหวะที่ดีค่ะ ที่จะทำให้การแสดงวัฒนธรรมที่หยุดมานาน ได้ขึ้นโชว์อวดสายตาชาวโลกอีกครั้งอย่างภาคภูมินะคะ ด้านของครูสุเทพก็บอกว่ามั่นใจในมาตรการของรัฐ มองว่าคนไทยดูแลตัวเองกันดีมาก เพราะที่ผ่านมาเราได้บทเรียนกันมาเยอะค่ะ จึงอยากให้เป็นปีนี้เป็นอีกประสบการณ์ที่คนไทยต้องก้าวผ่านไปให้ได้ คาดว่าการแสดงพื้นบ้านจะกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งค่ะ
ก็กังวลนิดนึงแต่เราเชื่อมั่นว่าระบบของประเทศไทยเราน่าจะมีการควบคุมได้ดีแล้วก็รัดกุมมากกว่านี้แล้วก็เชื่อว่าทางรัฐบาลไทยเนี่ยนะครับก็คงจะมีมาตรการอะไรที่เข้มข้นเพราะเรามีบทเรียนมาแล้วสองปีสามปีที่ผ่านมาผมเชื่อว่าถ้าปีนี้ถ้าเกิดมีการเปิดประเทศมาจริงๆทัวร์จีนเข้ามาจริง รัฐบาลก็ต้องตระหนักถึงถึงความปลอดภัยแล้วก็มาตรการที่เข้มข้นมากกว่านี้ครับผม
แต่เราก็เห็นโอกาส เพราะว่าสังเกตไหมช่วงโควิด ผ่านมาเนี่ยสถานประกอบการเกี่ยวกับที่รับนักท่องเที่ยวที่มีโชว์ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือพัทยาหรือเมืองใหญ่ปิดตัว แล้วพวกศิลปินที่เป็นคนแสดงก็ลอยแพไปนะ แต่ว่าตอนนี้จะเป็นโอกาสที่ทำให้สถานประกอบการนะขึ้นมา เฟื่องฟู แล้วก็คนที่เขาจะเข้าสู่อาชีพเนี่ยเขาได้มีงานทำขึ้นไป
สำหรับครูสุเทพนะคะ หัวหน้าคณะสุเทพลูกสุพรรณบอกว่าการนำเรื่องราวของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยมาเขียนเป็นบทละครเรื่องใหม่อันนี้สำคัญเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นทุกคนต้องสวมแมสพกเจลพกสเปรย์แอลกอฮอล์สิ่งนี้อยากจะบันทึกเอาไว้ในการแสดงด้วยก็หวังให้คนรุ่นหลังเขาได้สัมผัสถึงค่ะ